เมื่อคุณอยากจะเป็นสตรีมเมอร์มาก ๆ จนต้องทำคอนเทนต์แกล้งทะเลาะกันในห้องเรียน จนอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นเรียนทนไม่ไหว แจ้งตำรวจจับมันซะเลย หรือจะเป็นเรื่องที่สตรีมเมอร์ชื่อดังพลาดท่า ปั่นจักรยานตกทะเลสาบ ในขณะที่อุณหภูมิติดลบ และมีสตรีมเมอร์คนหนึ่งครับ ที่เล่น Minecraft อยู่ดีๆ ตูมห้องระเบิด แล้วเรื่องราวจะเป็นมายังไง เดี๋ยว ZzMan จะมาเล่าให้ฟังครับ สตรีมเมอร์ถือเป็นอาชีพในฝันของใครหลายคนนะครับ เพราะมองว่าเป็นอาชีพที่ง่าย แค่ live stream ให้คนดูก็ได้เงินแล้ว แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าถึงแม้ทุกคนจะเป็นสตรีมเมอร์ได้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ เพราะต้องมีความสามารถ entertain คนดู และมี character เป็นของตัวเอง แน่นอนนะครับว่า character ที่ให้คนจดจำเนี่ยมันไม่ได้สร้างกันง่ายๆอยู่แล้วครับ แต่ก็ได้มีกลุ่มเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่อยากสร้าง character เป็นของตัวเอง แต่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น สตรีมเมอร์คนนี้นะครับมีนามว่าเดเล็กกราชที่เริ่มมีผู้ติดตามอยู่บน Kick กว่า สามหมื่นสองพัน คน ซึ่งเด็กพวกนี้นะครับพยายามหาคอนเทนต์และ character ของตัวเองอยู่ โดยปกติแล้วเดเล็กก็จะเป็นสตรีมเมอร์สาย in real life หรือสตรีมชีวิตประจำวันของเขาให้คนได้ดู จนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานี่นะครับก็ไม่รู้ว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยมันคิดอะไรอยู่ ก็ได้เอากล้องเข้าไปสตรีมในห้องเรียนด้วย โดยเดเล็กมันได้เตรียมกับเพื่อนอีก สอง คน ให้อีกคนนึงถือกล้องและอีกคนนึงทำคอนเทนต์ร่วม โดยคอนเทนต์ที่พวกเขาจะทำก็คือเข้าไปป่วนในห้องเรียน ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลยใช่ไหมครับ และผมขอชี้แจงไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าคลิปเต็มเนี่ยมันถูกลบไปแล้วนะครับน่าเสียดายมากเลย คือในคลิปเต็มเนี่ยมีช็อตที่ตำรวจจะเตะปากไอ้สามคนนี้อยู่หลายรอบเลยนะครับและในคลิปนี้ผมขอใส่ซับแค่บางส่วนแล้วกันนะครับเพราะมีคำหยาบและคำล้อเลียนเยอะมาก
Bro, get the fuck out. This is not your classroom.
That's the last fucking straw. That's the. <laughs>
You want to take it outside?
Yeah, take it outside.
You want to take it outside?
Take it outside. Take it outside.
Let's go outside. Let's go, go,
Take it outside.
go first. Go first.
Take it outside. No, you go first, pussy.
Go first. No, you go first.
Yeah, let me pass, pussy. Get the fuck out of the way.
Let me pass first. Rock, paper, scissors, shoot.
No, let me pass. Rock, paper, fuck it.
Okay. <laughs> Bro,
Get out!
what is planning? Yeah, that. Fuck this.
Fine. You want me out? See how it is? They discriminate against white people nowadays.
I'm dropping.
I see how it is.
Yo.
Roundhouse kick me. Roundhouse kick me. Come here.
Oh, that, oh shit.
The fuck?
What's wrong with you guys? You guys are trying to get some clout in a calculus.
Oh, we're trying to get some clout. Bitch, study your fucking algebra two.
Bitch, you're a bitch.
Oh, I'm a bitch. Oh, no, I'm a bitch. Wow. Shut the fuck up, ugly hoe.
จากคลิปเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าไอเด็ก สอง คนนี้เนี่ยสร้างสถานการณ์ได้โคตรปัญญาอ่อนน่ะและมีปากเสียงกับอาจารย์ และด่าผู้หญิงก่อนออกจากห้องด้วย ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่สร้างสรรค์เอาซะเลยนะครับ ถ้าสร้างสรรค์จริงเนี่ยต้องแว่น Ophtus รุ่น HOVER สองจุดศูนย์ ที่ผมใช้อยู่ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่กระชับเข้ากับใบหน้าแข็งแรงทนทานเพราะทำจากนิตินอลวัสดุแบบเดียวกับในยานอวกาศ ใส่ไปได้ทุกที่ทุกโอกาส มีโปรโมชั่นเปิดตัวลด สองร้อย บาท ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท แถมถ้าใครใช้ HOVER รุ่นเก่าอยู่เนี่ยนำไป turn เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ได้ มีส่วนลดเพิ่มด้วย หลังจากนั้นทั้ง สาม คนนะครับก็ออกจากห้องมา และทั้ง สาม คนก็เดินออกมาที่สวนภายในโรงเรียน และก็เจอตำรวจพอดี ผลปรากฏว่า
Get into a building, there's an, a specific statute.
Yeah. So the thing is, guys, do you mind sit? Sit, sit, sit. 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 Okay, please. Please.
To jail.
What happened?
No, there is. It's a statue.
Find something.
There's a statue.
No, no. You want to be bad?
What happened?
So you can play with the big boys.
There's a statue.
For disrupting classes.
Yes.
We, yeah, we were filming.
Come on, grab your idea. You guys want to go to jail? I love to take you to jail so you can play with the big boys. You can find a boyfriend there.
No, sir.
Are you shooting?
No, I'm not.
Listen, man. Let me explain. Where, where do you live? How old are you? Man, I just feel like going like this and kicking you in the face.
Uh, Sorry, sorry. I'm, I'm nineteen, sir.
You're nineteen years old and you eat this kind of shit?
Sarge, I got it. I got it. Sorry, please.
To be honest, we thought it was a public thing.
I got it. I got it. Yeah. We were told it's like
three thirty.
This is what.
ซึ่งช่องแชทเนี่ยก็บอกให้วิ่งหนีวิ่งหนีเร็ว ผมบอกเลยนะครับว่าตำรวจอเมริกาเนี่ยถ้าวิ่งหนีเมื่อไหร่เตรียมตัวร่างพรุนแล้วเกิดใหม่ในต่างโลกได้เลย แต่ด้วยกฎหมายที่คุ้มครองหลาย ๆ อย่าง เลยทำให้เด็ก สาม คนนี้ยังไม่ติดคุกนะครับ แต่ก็โดนตำรวจอบรมไปชุดใหญ่ และถูกหมายหัวไว้แล้ว ถ้าทำครั้งหน้าอีกเนี่ยได้ไปนอนในคุกแน่ ซึ่งในโซเชียลเนี่ยก็เดือดกับเรื่องนี้มากเลยนะครับ เพราะมันถือเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ทั้งๆที่นักเรียนคนอื่นก็มาตั้งใจเรียน แต่ สาม คนนี้เนี่ยมาป่วนในคลาสเฉย และในวันต่อๆมานะครับทางตำรวจก็ต้องมาคอยจับตาดูพฤติกรรมของไอ้สามคนนี้นะครับว่ามันจะไปป่วนที่ไหนอีกหรือเปล่า ซึ่งทางเดเล็กเนี่ยก็เหมือนจะเปลี่ยนแนวคอนเทนต์แล้วนะครับไปทำคอนเทนต์แนวจีบสาวคุยกับสาวซะมากกว่าแล้วนะในปัจจุบันน่ะเลยจะเป็นเรื่องที่สตรีมเมอร์ชื่อดังปั่นจักรยานไปตกทะเลสาบท่ามกลางอุณหภูมิศูนย์องศา โดยเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มมาจากสตรีมเมอร์ที่มีนามว่าพาพาพราเทอร์สตรีมเมอร์ชาวเยอรมันที่มีผู้ติดตามอยู่บน Twitch กว่าสองล้านสองแสนคน โดยเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับพาพาได้ออกไปปั่นจักรยานกับเพื่อนหลังจากหิมะตกหนักและเขาต้องข้ามทางแคบๆระหว่างทะเลสาบและผลปรากฏว่า
Okay, langsam, langsam, langsam. Ist mein hinteres Rad. Nein, wieder! Oh, du
โดยในคลิปนะครับถ้าแปลออกมาแล้วเนี่ยเขาคอยพูดเตือนตัวเองว่าช้าๆค่อยๆไป แต่ก็จ๋อมตกน้ำฮะด้วยเสื้อกันหนาวและชุดที่เขาใส่อยู่เนี่ยมันดูดซับน้ำได้ดีมากครับและมันหนักมากบวกกับอากาศที่หนาวแทบจะติดลบก็มีโอกาสที่จะทำให้ผาผ้าเป็นตะคริวและจมน้ำเสียชีวิตได้เลย แต่ด้วยร่างกายเขาที่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาฮะและนี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะครับเพราะพี่แกเนี่ยเคยแว้นจักรยานล้มมาแล้วรอบนึง
Oh nein, oh nein, es passiert wieder. Oh nein. Oh. Ah. Dieser gottverruhte Tiefschnee. <laughs> Alter, ist das dumm.
มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องครับกับสตรีมเมอร์ Minecraft คนหนึ่งที่สตรีมอยู่ดีๆ และก็ตูมห้องระเบิด เราไปดูคลิปกันก่อนดีกว่าฮะ
Bro, it actually smells like fucking dog shit in my in my room.
Yo, methane check.
คลิปนี้นะครับมาจากสตรีมเมอร์ที่มีนามว่า b o d i g l ที่กำลังหันมาเริ่มสตรีมผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเลยครับในคลิปเขาบ่นกับเพื่อนว่าในห้องข้ามีกลิ่นแปลกๆว่ะและเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยแก๊สมีเทนหรือเปล่าและพี่แกก็หยิบไฟแก๊สขึ้นมาจุดและก็บึ้มอย่างที่เห็นเลยครับและหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับเขาก็ได้โพสต์รูปตอนเขานอนอยู่โรงพยาบาลซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเรื่องจริงหรือเปล่าแน่นอนครับเรื่องนี้ก็ไม่ลอดสายตาโซเชียลอีกแล้วเพราะมีคนตาดีตาดีไปจับผิดได้ว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเพียงการตัดต่อเท่านั้นและใช้เอฟเฟกต์ระเบิดของฟรีที่หาได้ทั่วไปและสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือระเบิดครั้งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะรอดจากแผลไฟไหม้ได้ส่วนสาเหตุที่ต้องมาตัดต่อและโกหกสร้างเรื่องใหญ่ขนาดนี้เพราะอยากให้คลิปเป็นไวรัลพอคลิปมันเป็นกระแสก็จะมีผู้ติดตามและเข้ามาดูสตรีมของเขานั่นเองนี่สร้างกระแสโกหกได้น่ากลัวพอสมควรเลยนะครับและเรื่องนี้เนี่ยมันอาจเกิดความเข้าใจผิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นได้เลยนะเพราะถ้าคนหลงเชื่อขึ้นมาเขาอาจจะคิดว่าเกิดเหตุแก๊สรั่วครั้งใหญ่หรือเปล่าหรือต้องอพยพพลเมืองไหมก็นั่นแหละครับด้วยความที่ตัดต่อไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะโดนโซเชียลด่ายับครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการผจญภัยของสตรีมเมอร์ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยหรือ support ผมได้โดยการกดสมัครสมาชิกที่จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครหรือ donate Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะครับจะกราบขอบพระคุณมากถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย